สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่ game Garden Tower Defense นะครับทุกคน game อัปเดตแล้วเช่นเคยนะกับวันเสาร์นะทุกคนก็วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็มารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะฮะที่มีใหม่นะก็คือนี่ครับผมตรงสวนเรานะฮะสีตัวนี้เปลี่ยนไปเห็นไหมทุกคนนี่ แต่ก่อนมันจะสีม่วงจ้วงเลยนะนี่มันจะเป็นแบบทะมึนทึนขึ้นนะมันดูเป็นต้นไม้มากขึ้นนะผมชอบมากเลยชอบสีใหม่มากกว่าสีเก่านะมันดูเข้าธีมดีนะครับทุกคนแล้วต่อไปนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่นั่นก็คือเพิ่มระบบ rebirth มานะครับผม rebirth เอ้ยระบบ rebirth มีอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าเพิ่มมาถึงขั้น9นะผมก็ rebirth ตันไปแล้วนะฮะก็ rebirth ไม่ยากครับผมก็ลอง rebirth กันดูนะ rebirth ได้เลยครับไม่ต้องเอาตัวไปฝากนะเพราะว่าตัวละครไม่หายนะฮะนี่ครับผมก็พอ rebirth ปุ๊บเราได้เงินเยอะมากเลยครับอันนี้ได้วิละ24ล้านแล้วนะทุกคนเห็นไหมเยอะมากเลยนะฮะ โอเคแล้วก็เพิ่มนี้มาใหม่ครับผมเป็นนี่ครับ นี่นะฮะเรา brainrot นะครับเยอะมากครับมาใหม่เยอะมากนะ brainrot นะฮะเยอะมากจริงๆครับมีตัวใหม่เยอะมากเลยนะผมยังเก็บสะสมไม่ครบเลยนะ brainrot นี่เยอะมากๆเลยนะครับ นี่ครับ โอเค อ่ะอันนี้คือมี Brainrot Week ด้วยไว้เนี่ยทุกคนนี่จะได้รับของนะดูดิเห็นไหมนี่ถ้าเกิดเราทำสำเร็จ quest นะจะได้รับของตัวนี้นะครับผมโอเค ต่อไปเป็นผลไม้ใหม่นะผลไม้ใหม่เหมือนจะมีใหม่นะเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรนะโอเคก็ต้องไปดูที่ตรงนี้เลยครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่เลยนี่ครับผม ของใหม่อันแรกก็คือนี่ครับผมเทคโนเอนะทุกคนนี่ของเติมนะทุกคนนี่ฮะมี4ตัวใหม่มานะครับผมเป็นตัวพวกนี้เลยครับผมตัวที่โหดที่สุดนะ 1% โอกาสได้นะฮะแล้วก็ได้เงิน 37,000 ต่อวินะครับก็เป็นตัวสะสมเนาะถ้าเกิดใครชอบตัวสะสมก็ลองซื้อได้นะครับ แต่มันก็ราคาไม่โหดเท่าไหร่นะ 30,000 ต่อวินะฮะโอเคครับส่วนกล่องนี้ยังอยู่นะ admin chest นะเปิดได้แล้วนะครับโอเคลองมาเปิดกันดูนะถ้าเกิดใครทำ quest เสร็จนะที่จริงไม่ต้องทำ quest เสร็จก็เปิดได้นะครับผมทำ quest ได้ไป3-4 อันใช่ไหมผมก็ลองเปิดได้เลยก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะผมอีเวนต์ใหม่นะฮะเป็น artist นะทุกคนซึ่งวิธีการเล่นเหมือนเดิมๆเลยทุกคนนี่ฮะเราเอาตัวนะที่มันขึ้นตรงป้ายมาใช่ไหมครับมาใส่ให้ตรงนี้นะทุกคนอย่างตอนนี้เขาต้องการเป็นตาร์ทนะ ตาร์ทนี่ฮะลาตาลาเลตาร์ทนะฮะปุ๊บใส่ไปเลยครับเห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนนะรางวัลอันนี้เป็นรางวัลย่อยนะครับนี่ฮะรางวัลย่อยก็หน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ นี่ครับรางวัลย่อยนะฮะ นี่ครับก็จะได้ของตามนี้ซึ่งพอเราทำเสร็จใช่ไหมครับนี่ครับผมจะมีโอกาสได้จะมีได้3ตัวนี้นะนี่ครับจะมีเป็นเหมือน seed ใหม่พายอะเพนเตอร์นะครับผมมิสเตอร์ คอสลาติโก้นะครับผมแล้วก็มังนีเทอรี่ <laughs> มาสเตอร์พีซการ์ดนะฮะโอเคเป็นการ์ดเหรอเนี่ยอันนี้เป็นการ์ดเหรอโอเค เดี๋ยวเราเอามาใส่กันนะอันนี้เป็นมาดังนะต้องการมาดัง แล้วก็เอามาใส่ไปปุ๊บมาดัง มาดังมาดังเห็นไหมง่ายๆครับทุกคน quest ใหม่นะ นี่ครับมาดังใส่ลงไปต่อไปเป็น บัตโต้นะฮะ บัตโตลินี่ต่อไปเป็นฟิโก้ ฟิโก้คาเมโล ฟิโก้คาเมโลผมไม่มีว่ะก็ต้องไปฟาร์มนะครับต้องไปหานะโอเคผมขอขายตัวละครก่อนแล้วกัน นี่กดขายตัวละครตรงนี้นะครับของผมเต็มไงก็ต้องกด sell all my brainrot นะฮะ โอเค แล้วมันจะขึ้นมาว่า ขายไหมแล้วกดยืนยันไป แนะนำให้ save ตัวก่อนนะว่าตัวไหนเราใช้กดดาวไว้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายนะ โอเค แล้วต่อไปนะเป็น biome ใหม่ biome ใหม่ผมยังไปไม่ได้เลยเนื่องจากว่า biome เก่ายังไปไม่ถึงเลยทุกคนนี่ฮะ เราก็ต้องสำเร็จนี่ครับผมจัดการพวกbrainrot invasion นะครับให้ครบนะ เราถึงจะไปยังดินแดนใหม่ได้นะครับ ดินแดนใหม่เนี่ยตัวละครก็จะปลดล็อกใหม่ๆนะ ซึ่งโหดมากเลยครับ แต่ตัวละครคือได้เงินเยอะกว่าตัวละครเก่าๆเยอะมากๆเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไปไม่ได้นะครับ โอเค เราก็เลยมาทำ quest นี้ดีกว่า ส่วนตรงนี้นะฮะ plant shop ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ยังเหมือนเดิมนะฮะอุ้ยมีรถถังมาขายด้วยซื้อเก็บไว้โอเค ส่วนตรงนี้ นี่ ตรงนี้ปึ๊บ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 ก็ยังเหมือนเดิมครับผม เห็นเขาบอกว่า Frost Grenade โดน nerf แล้วนะครับผม เหมือนจะโดน nerf แล้วนะ จะเป็น nerf ไม่กักลงนะ เห็นเขาว่ามาอย่างนี้ เด็กๆว่ามาอย่างนี้นะ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ยังไม่ได้ลองใช้เลย ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับ Frost Grenade อยู่ไหนเอ่ย Frost Grenade นี่ไง Frost Grenade ลองใช้กับตัวนี้ดูแล้วกัน ปึ้ง อุ้ยไม่โดน โยนก่อน โอเค โดน nerf ไหม 3 2รู้สึกว่าไวขึ้นกว่าเดิม เหมือนจะโดน nerf จริงๆฮะ แต่ก่อนน่าจะช้ากว่านี้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนะ เขาบอกว่ามันเพิ่มการ์ดใหม่มาด้วยนะครับ การ์ดใหม่แป๊บนึงนะ การ์ดใหม่อยู่ไหนวะ นี่วิวการ์ด ฟึบ เราดูการ์ดทั้งหมดได้ไหมอ่ะ เหมือนเขาจะเพิ่มการ์ดใหม่มา นี่ไง36ใบแล้วตอนนี้ อาจจะเพิ่มใหม่มาจริงๆก็ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่มอะไรมาใหม่บ้าง เรามาเปิดการ์ดดีกว่า ตอนนี้ผมมี best card อยู่ 25 แพ็คเลยทุกคนดูดิ เยอะมากเลยนะเขาแจกเยอะมาก แล้วก็เป็น shiny card นะ เปิด shiny card ก่อนแล้วกัน <coughs> มาดูกันนะได้อะไรนะ อู้อันนี้สีแดงเลย ปึ้ง อู้ได้ shiny ครับผม นี่ฮะ shiny ability นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ได้เป็นเทเลทิโอนะทุกคน ถ้าเกิดใส่ตัวละครที่เหมือนกันนะ ในแถวเดียวกันเนี่ย จะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 15% นะครับ เปิดแผ่นต่อไปเลยแล้วกัน มาอ่ะสลับบ้างแผ่นธรรมดาบ้าง ปึ๊บ นี่ครับ ใครมีการเยอะๆนี่เปิดสบายนะครับ โอ้วันนี้ได้แค่ขั้นธรรมดานะโอ้โหสีฟ้าออกมาเลย ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่เลยผมว่า โอเค ผมอยากให้เขาแบบว่าไม่ต้องมีสีมาบอกตอนแรกอะ่ะ มันจะได้ลุ้นลุ้นหน่อยนะเปิดเปิดเปิดปึ๊บปึ๊บอู้อันนี้ โอ้โห ทุกคน สีทองครับ สีทองครับทุกคนมา โจโด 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 ได้อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ฮะ ดูมบลูมนะทุกคน นี่ฮะ โอ้โห ดูมบูมนะครับผม ทำให้พืชเราเนี่ยตีแรงขึ้น 35%นะครับ ไม่ธรรมดา เอามาใส่เลย ใส่แทนอุกกาบาตเลยแล้วกัน ใส่แทนอุกกาบาตเลยนะฮะ ดูมบูม เนี่ยเป็นการ์ด legendary ใบแรกของผมเลยมั้งเนี่ยที่ผมได้มา จึ๊บโอเคส่วนอันนี้การ์ดเงิน การ์ดเงินนี่เปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่าเราได้การ์ดเงินขั้นเทพมาแล้วนะนี่ เป็น shiny เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปอัปเกรดการ์ดดีกว่าผมได้ shiny การ์ดเงินมา3ใบแล้วเราอัปเกรดได้นะฮะเราสามารถ merge การ์ดได้ครับผมนี่ครับทุกคน เอาการ์ดมารวมกันได้นะฮะนี่ โอเคมันเป็น shiny เนาะเราก็สามารถ merge รวมกันได้ อยู่ไหนวะ อ๋อรู้สึกเหมือนจะห้ามใส่การ์ดต้องถอดการ์ดก่อนนะเดี๋ยวถอดการ์ดก่อน ถอดการ์ดก่อนปึ๊บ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  โอเคถอดการ์ดนะฮะ ถอดการ์ดออกมาโอเคแล้วก็อันนี้ไป ดีใจได้การ์ดทองใบแรกของตัวเองแล้วนะฮะ หลังจากเห็นคนอื่นได้มานานและแถมได้การ์ดที่ถูกใจด้วยเพิ่ม damage ให้กับพืชเราโคตรโกง โอเคเอามาตรงนี้ก่อน lag นิดนึงนะขออภัยนะครับของผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคจึ๊บจึ๊บนี่ไง Brainrot Blessing นะหมดเลยครับผมรวมกันนะ3ใบโหโคตรสวยครับ บวกเงินเท่าไหร่เอ่ยมาดูกันบวกเงินเป็น 22% โอ้โหบอกเลยครับโคตรเยอะ 22% นี่เยอะมากๆเลยนะทุกคน เยอะมากๆเลยฮะ โอเค เราก็เอามาใส่นะครับ นี่เลย tier 2แล้วน่าจะตันที่ tier 3นะครับทุกคน นี่โอ้โหยังเฟี้ยวครับ นี่ฮะการ์ดผมนะฮะการ์ดที่ผมใช้นะครับผม โอเค ต่อไปเรามาเปิดนี้กันดีกว่า เปิดการ์ด shiny แพ็คที่2นะเอ้ยนี่สีทอง อุ้ยทุกคน ได้ shiny อีกแน่ๆครับทุกคนมาดูกันนะจะได้ shiny อะไรเอ่ย ปึ้ง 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 ทุกคนโอ้โห โอ้โหทุกคนดูดิครับ shiny ใบนี้ อย่างเวอร์ โอ้โหทุกคนครับ นี่ฮะทำให้ plant เราโหดขึ้น 150% เลยเหรอเนี่ย เวอร์จัดเลยการ์ด shiny เอามาแทนอะไรดีอันนี้ เอาแทนอะไรดีวะ <laughs> ดีจังเลยอันนี้เอาออกไปด้วยกันเอาการ์ดใบนี้ออกไปนะฮะ เพราะว่าเหมือนว่า ตรง boost เนี่ยมันจะตันที่17นะทุกคนเหมือนมันจะตันที่17นะ ผมใส่ boost ใส่อะไรไปมันก็ตันที่17เหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ โอเคเพราะงั้นเราเปลี่ยนเป็นการนี้แทนนะครับ นี่ฮะ ตันที่คูณ17เหมือนเดิมนี่ทุกๆ25ตัวละครที่เราฆ่าไปรถไปจะทำให้พืชเราเนี่ยกลายเป็น frenzy mode นะทำให้แบบเปิดในโตในตัดนะตีรัวๆเลยอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนอย่างเวอร์อย่างเวอร์ นี่ครับนี่คือเซตการ์ดที่ผมใช้นะตอนนี้จะเป็น shiny ทั้งหมดทั้งส่วนแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นออร่านะครับออร่าเท่มากเท่มาก โดยสรุปก็คือ game นี้อัปเดตมาผมชอบนะอัปเดตไม่เยอะเท่าไหร่นะมันทำให้เราเล่นแบบตามได้อยู่นะครับคือตอนนี้ Plants vs Brainrots ใช่ไหมครับมันไม่ใช่ Plants vs Brainrots Grow a Garden นะฮะอัปเดตบ่อยเกินผมจนผมแบบเล่นไม่ทันแล้วนะเดี๋ยวมาเราใส่ฟิโก้คาเมโลยังไม่ได้เหรอเนี่ย ยังไม่ได้ฟิโก้คาเมโลอีกเหรอเนี่ยโอ้เศร้าอ่ะ ฟิโก้คาเมโลยังไม่ได้เลยอ่ะขนาดอันนี้ไปหลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราขายทิ้งก่อนนะ ขายทิ้งก่อน จึ๊บจึ๊บ โอเค sell my brainrot อย่าเผลอ sell ผักแล้วกันนะ sell ผักนี่ร้องไห้นะบอกเลยฮะ โอเค sell ไปแล้วครับผม ฟิโก้คาเมโลมาไวๆหน่อยนะ ประมาณนี้ทุกคน มาเดี๋ยวมาเปิดซองการ์ด shiny อีกอันหนึ่งกันเอ้ย ได้ทองอีกแล้วทุกคน ได้ทองอีกแล้วครับทุกคนดูดิ สีทองใหม่แล้วทุกคน มามามา เปิดเลยครับผม ปื๊บ จะได้เป็นทอง shiny ไหม มาดูกันนะ โอ้ มาดูฮะ จะได้ shiny ไหมเอ่ย ปึ้ง เอ้า สีทองมาได้เป็นของอย่างนี้เนี่ยอะงง มันหลอกดาวนี่หว่า หลอกอ้วหลอกดาว โอ้ นี่มีตั้ง25ซองเลย เปิดไม่หวาดไม่ไหวหมด เปิดได้เยอะเกินนะอย่างนี้ นี่ อีกหน่อยน่าจะ trade ได้นะทุกคน ต้องรอ trade ได้นะครับ นี่ฮะ เปิดเปิดไป โอ้โห บอกเลย อย่างเฟี้ยว นี่ เปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ค้างเลย game เปิดทีค้างเลยฮะ มาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบมีการไหนก็รวมๆไปนะทุกคน จะได้โหดขึ้นนะ นี่เลยประมาณนี้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ทุกคนเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บๆจ้า เจอกันจ้า